วิธีปลุกพลังให้ตัวเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะหมดไฟ หมดกำลังใจ ท้อแท้ ฟัง Dr.Darling นะคะ หาสิ่งอะไรทำใหม่ๆเลยค่ะ สิ่งแรกหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองก่อน อะไรที่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ ลองหาโค้ชหาครู หรือหาเพื่อน หรือคนที่สามารถที่จะเป็นไอดอลของเราได้นะคะ เหมือน Dr.Darling นะคะ Dr.Darling เป็นคนที่อยากมีความสุข Dr.Darling ก็มีครูโค้ชที่มีความสุขนะคะ เราอยู่ใกล้คนที่มีความสุข เราก็จะมีความรู้สึกตามนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้ Dr.Darling มีความสุขทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่าครูของ Dr.Darling มีความสุขมากค่ะ Dr.Darling ก็มีความสุขตามครูไปติดๆเช่นกันนะคะ สิ่งที่สองล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวก นี่สำคัญ เพราะว่าคนที่มีพลังบวกก็คือต้องเป็นคนที่ใจดีคิดดีทำแต่สิ่งที่ดีๆ เราเห็นเราก็สบายหูสบายตาสบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมามาจากใจ มีความจริงใจ แล้วมีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอื้ออำนวยในสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ยากค่ะ เรื่องนี้ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ขยับตัวเราเคลื่อนไปหาคนที่เขามีความสุข ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่มีความสุข เราก็จะไม่ดึงดูดคนที่มีความสุขเข้ามาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นตัวเราเองเปลี่ยนตัวเราให้เรามีความสุขก่อน พอเรามีความสุขแล้ว เดี๋ยวคนที่มีความสุขก็จะมาหาเราเอง หรือตัวเราเองก็จะไปหาคนที่มีความสุขเช่นกันนะคะ คนที่ลบๆทำให้ชีวิตเราหงอยเหงาเศร้าซึม แล้วก็พยายามฉุดรั้งดึงเราให้ต่ำลงต่ำลง เปิดประเด็นแต่ละคำนะคะ ดูไม่ยากเลยค่ะ คนที่เขาไม่มีความสุข เวลาเขาเปิดประเด็นอ้าปากพูด เขาจะพูดในสิ่งที่ลบๆ เขาจะสแกนในสิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่สร้างสรรค์เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็หลบหลีกหนีคนเหล่านี้นะคะ จะทำให้เพื่อนไม่มีความสุข สุดท้ายขอบคุณสิ่งที่ดีๆรอบตัวเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรามีดีเสมอ แม้กระทั่งแบบจนตัวจักรวาลก็ back up มาช่วยเหลือเราเสมอค่ะ เพื่อนๆมีจักรวาลเป็นกำลังใจที่เขาซื่อสัตย์เขาคอยดูแลเพื่อนๆอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคิดเสมอว่าเขาดูแลเราอย่างดี เขาชอบให้เราเติบโต เขาจริงใจกับเรา เขารักเรานะคะ ยิ่งเรา มีความคิดอะไรที่ทำให้มีการพัฒนาโลกใบนี้ เขายิ่งชอบ แล้วเขาก็ยิ่งส่งเสริมให้เราสำเร็จในสิ่งเหล่านั้นเร็วขึ้น ตอนสมัยเด็กๆ Dr.Darling จำได้ว่าเด็กมากนะคะ ลอยน้ำไปแบบไม่รู้ตัว แต่จักรวาลก็สามารถที่จะผลักเราเข้ามาที่ตื้น ลุกขึ้นยืนได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ จักรวาลเขา back up ให้เราตลอดเวลา เราเลือกที่จะยังอยู่บนโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ support เราเองนะคะ ไม่ต้องกลัวถึงเวลามันจะอยู่อย่างสดชื่นสดใสบนโลกใบนี้ มันก็อยู่ได้ แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่อยู่ เราก็คงตายไปแล้ว ถูกไหมคะ คงจะหมดอะไรไปแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มีกำลังใจจักรวาลดูแลเราอยู่นะคะ Dr.Darling เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตาม Dr.Darling เพื่อที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีอะไรก็ปรึกษา Dr.Darling ได้ค่ะ รักทุกคนนะคะ